ไปพี่น้องไปหาเห็ดนำกันอีกคือเก่าค่ะ ไปหาป่าหม่องเก่าแล้วค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วก็ไปหาแทบทุกอาทิตย์เลยค่ะพี่น้องนี่ ยายสายแล้วก็น้องสาวยายวันค่ะ ไปหา นี่ค่ะ น้องสาวยายไหมเก็บเห็ด โอ้ ขยันหลายพี่น้อง เก็บเก่งเก่งได้หลายๆ เก็บมาแล้วบางทีเราเอามาฟิตตู้เย็นไว้นะพี่น้องแซ่บหลายค่ะ มาแกงใส่ใบยะนางเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เข้าป่าคือเก่าค่ะพี่น้อง มามามาหานำกันค่ะ มันๆค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ อันนี้เห็ดนาแลค่ะ นี่ค่ะ นี่เก็บกองไว้กองไว้พี่น้อง คนหลายคือกันเด้อค่ะหาค่ะ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆน่ะพี่น้องมันออกดีหลาย นี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็นี่นี่เคลียร์เบิ่งค่ะนี่ มีแต่ดอกงามๆมันอยู่ใต้ใบไม้อะ มันโผล่อยู่ใต้ใบไม้พี่น้องจ๋านี่ นี่เห็นไหมเบิ่งใกล้ๆนี่ เห็ดนาแลค่ะ นี่เห็ดนาแล ตุ่มน้อยๆใต้ใบตองก็มีเด้อพี่น้อง เป็นตุ่มน้อยๆน้อยๆค่ะ สองมือก็ใหญ่ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ เก็บกองไว้ค่ะพี่น้อง เอามาเก็บกองไว้ค่ะ โอ้ยพี่น้องได้หลายหลายพี่น้องค่ะ ได้เต็มตะกร้ามาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง นี่ค่ะนี่ มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง นี่เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ได้หลายหลายมีแต่ดอกงามๆ สะออนบ่พี่น้องจ๋าสะออนนำบ่ เก็บต่ออีกสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวสิพอแล้ว นี่ค่ะ นี่นี่อยู่ใต้ใบไม้ค่ะนี่ นี่ เก็บพื้นไหลค่ะพี่น้องค่ะ เก็บหม่องเก่าเลยค่ะ มันก็ออกขึ้นมาคือเก่าค่ะพี่น้อง หลายหลาย เก็บบ่หวาดบ่ไหว เก็บบ่หมดจักเที่ย นี่เห็นไหมคะพี่น้องคะได้หลายหลายพี่น้องทั้งเห็ดปวกค่ะเนี่ย เห็ดปวกก็หลายค่ะพี่น้อง นี่เต็มตะกร้าพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องจ๋า สิเฮ็ดหยังกินน้อพี่น้องเบิ่งมั่งนี่ค่ะตะกร้าใหญ่ๆอันนี้ค่ะ โอ้ยอันน้องสาวยายไหมเก็บเก่งหลายค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งพี่น้อง ตะกร้าใหญ่หลายๆพี่น้องเนี่ยเต็มลาบซาบนี่พี่น้องเนี่ย นี่ให้เบิ่งค่ะ ทั้งดอกทั้งตุ่ม เล็กๆ โอ้ยพี่น้องเบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่นี่นี่ อืมพี่น้องนี่ ดอกงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ สิเฮ็ดอิหยังกินน้อมันหลายๆขนาดนี้พี่น้องคะ แกงใส่บักขาค่ะ แกงใส่อ่า อ่าอิหยังก็อ่าฟักทองนะคะ แล้วก็ผักขาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตอนแกงสิเอาถ่ายมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ยายไหมสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งตอนแกง แกงหม้อใหญ่ๆพี่น้องแซ่บๆค่ะ ไป ไปกินแกงเห็ดนำกันกับยายไหมค่ะ เดี๋ยวสิมีคลิปแกงเห็ดต่อเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายไหมพามาเบิ่งเก็บเห็ดค่ะพี่น้องจ๋าคือเก่าค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เห็ดหลายหลายพี่น้องออกดีหลายช่วงเนี่ยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมก็ขอตัวไปก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่ ในคลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีหยังมาให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะ ให้เบิ่งเห็ดเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ